ที่หนูจะต้องแบบว่าวางตัวเองเป็นคนแบบไหนวะ เป็นแบบว่าสาวหวาน
อืม อื ม
ตลกปกฮาหรือยังไงอะไรเงี้ย สุดท้ายหนูแบบว่าช่างแม่งก็เป็นตัวเอง
ใช่
ทำไมเราจะไม่ชอบสิ่งที่เราเป็นวะนึกออกว่าหนูก็เลยแบบโอเคช่างแม่ง
จริง
กูไม่อยากหาแล้วว่ากูจะเป็นอะไร กูเป็นแบบนี้แหละใครจะชอบก็ชอบ
เป็นแบบนี้
เราเราเราเจอตัวเองแล้วว่าเราตัวเราเป็นแบบนี้เรา happy อย่างงี้ ถ้าใครไม่ happy ก็ช่างเขา
มันเป็น เย้ สวัสดีน้องเบลนะคะ Welcome
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Welcome to Teayii's Talk เอ้ย
เอ้ยตื่นเต้นอ่ะ ไม่คิดว่าจะได้มาออก Teayii Talk
หลักๆ รายการเจ้อะจะเป็น feel แบบถามเรื่องสภาวะหัวใจ ไม่จำเป็นต้องเป็นความรักนะ การใช้ชีวิตได้หมดเลยอ่ะอัปเดตหน่อยคำถามแรก
คำถามแรกอุ๊ยตายแล้วตื่นเต้นคำถามแรกคืออะไร
คำถามแรกเจ๊อยากรู้ว่า ตอนนี้หัวใจเบลเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกว่าหัวใจตอนนี้มันไม่รู้จะตอบถูกปะนะมันเหมือนแบบอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันสภาวะมันยังไม่มั่นคง
อืม
หลาย ๆ เรื่องมัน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 เจอหลาย ๆ เรื่องมา เหมือนมันคือภาวะของการที่มันกำลังโตขึ้นมั้งพี่เตยเหมือนสภาวะที่เหมือนแบบว่าเราเคยอยู่ใน
อืม
comfort zone มาตลอด แล้วพอเราเปลี่ยนผ่านได้มาเป็นผู้ใหญ่ได้เจอสังคมใหม่ ๆ ก็เลยมีภาวะให้เราต้องคิดเยอะ action เยอะ เป็นภาวะแบบยังไม่นิ่งมากกว่า ว่าเราจะไปทางไหนดี
อืม แต่ enjoy
enjoy นะ รู้สึกมันท้าทายดี
เพราะเจ้รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วอะ once ที่อยู่เคยแบบอยู่ในคลื่นที่มันสงบมา เราก็จะ stable อีกแบบหนึ่งแต่วันนี้ที่เราต้องรับผิดชอบคลื่นที่มันกระแทกอะมันจะเป็นอีกเลเวลหนึ่งแล้วเจ๊อยากรู้จุดไหนที่เรารู้สึกว่าแบบมีจุดที่กลัวบ้างไหมที่ที่วันนี้โอเคที่ที่ถามได้เพราะว่าเจ๊รู้ก็คือจุดเปลี่ยนเบลคือเบลออกมาจากค่ายเดิมถูกปะ
อืมอืมค่ะใช่ใช่
ถูกปะ แล้วเบลก็เลยรู้สึกว่าต้องออกมาเจริญเติบโตด้วยตัวเอง
ใช
รับผิดช่อบตัวเองเจ๊อยากรู้ว่าเราต้องก้าวออกมาจาก safe zone อะจุดไหนที่เบลรู้สึกว่าแบบกลัวจังเลย ความกลัวนั้นมันปรากฏขึ้นอะมันคือความกลัวประเภทไหน
ที่รู้สึกอย่างแรกเลยก็คือ กูไม่มีงานทำ
อืม
อันนี้คือแบบว่าแน่นอนอยู่แล้วในการที่คนเคยอยู่ค่ายแล้วคิดว่าอะอยู่ในค่ายเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีงานเข้ามานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราเราเราอยู่ under เขาแต่พอวันที่เราออกมาเป็นตัวของตัวเอง เราเป็นเจ้านายตัวเอง เรามีผู้จัดการ มันก็มีความต้องแบบว่าทะเยอทะยาน วิ่งงานหางานเอง มันก็เริ่มคิดละอ่ะเราต้องเริ่มทำอะไรกับชีวิตมากขึ้นละ เราจะอยู่แค่อย่างนี้ไม่ได้อะไรเงี้ย
อือหือ
มันก็พยายามหาเวหาอะไร แล้วก็กลัวการที่คนลืมเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ว่าหนูรู้สึกว่ามันคือเหมือนตอนนั้นมันคือโลกโลกเรามีแค่ตรงนั้นอะ
อือหือ
มันมีแค่ตรงนั้นจริงๆ เพราะเราไม่เคยเราไม่เคยได้ก้าวไป หลังโรงเรียนไปหน้าโรงเรียนไปเซเว่นหน้าโรงเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่เคยเลย
อืม อืมอืม
พอมันได้เหมือนแบบเพิ่งเริ่มขึ้นแท็กซี่เป็นครั้งแรก
แรงมากเออเข้าใจ
เออ feel นั้นอะ เราก็เลยได้อะรถแบบกูเปลี่ยนแล้วอะ
อืม
กูบอกแท็กซี่ว่าให้กูไปทางไหนดีวะ feel นั้นอะอะไรอย่างนั้นอะ
แล้วแล้วแล้วเจ๊ถามต่อแล้วจุดที่เบลรู้สึกว่าไม่กลัวแล้วทำเลยดีกว่ามันคือมันคือ moment ไหนอะ
moment ที่มันเหมือนแบบถ้าเราไม่ทำตอนเนี้ยมันก็จะไม่มีโอกาสแล้วนะเพราะหนูหนูเชื่อว่าโอกาสมามันก็ต้องรีบคว้าไว้หนูค่อนข้างรู้สึกว่าตัวเองสมัยก่อนก็ค่อนข้าง take หลายๆอย่าง for granted เหมือนกันคิดว่าทุกอย่างมันได้มาง่ายๆเราก็ทำบ้างไม่ทำบ้างหรือว่ารองานอย่างเดียวไม่
อืม อืม
active อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเราเจอเหตุการณ์ที่เรารู้สึกว่ามันจะต้องเหมือนแบบโอกาสสุดท้ายแล้วอะ
อ่า
ถ้ามึงไม่ได้โอกาสเนี้ยมึงจะไปทำอะไรต่อวะในเมื่อแบบว่าทั้งชีวิตมาเกิดมากูก็เข้าวงการมาเลยอะ
เออ
ถ้ากูไม่ทำตรงนี้ให้กูไปทำงานอะไรวะนึกออกปะ
เออเข้าใจ สมมติเจ้ใช่ปะเจ้มองเบลอะเจ้ไม่ได้คิดถึงจุดที่เบลจะโดนลืมเลยนะแต่พอวันเนี้ยพอเราได้คุยกันอะเพิ่งรู้ layer ว่าเฮ้ยเบลเขมนิศรากลัวโดนลืมด้วยเหรอวะ
เขมิศรา
อ๋อขอโทษค่ะ <laughs> โอ้ยแรงมากแรงมากเบลเขมนิศรากลัวโดนลืมด้วยเหรอวะคือเจ้ไม่คิดเลยว่าเบลกลัวโดนลืมแต่เจ้อะรู้แค่ว่า you มี fear เดียว
อืม
fear นั้นก็คือเป็น fear ที่แบบจะเอายังไงต่อกับชีวิตดีแล้วเจ๊อยากรู้ว่าถ้าเปรียบฤดูกาลของหัวใจฤดูกาลคือ summer autumn winter อะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะงั้นเจ๊ถามถึงฤดูกาลของหัวใจฤดูกาลของหัวใจเนี้ยอยากถามว่าฤดูกาลในตอนเนี้ยหัวใจอยู่ใน season ไหน
น่าจะเป็นฤดูไม้ใบผลิเพราะว่ารู้สึกว่ามันกำลังปริบานไปในทิศทางของมันอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะแบบบานไปทางที่ดีหรือไม่ดีแต่เรารู้สึกว่าชีวิตมันมัน
อืม
ongoing อ่ะเหมือนเราอยู่ไปวันๆ feel นั้นเลยเว้ย
อ่ะเข้าใจ
ซึ่งซึ่งมันก็เหมือนแบบเหมือนเราเราไม่ได้ shape ชีวิตเราไว้ว่าในวัยนี้ในสองปีเราทำอะไรสามปีเราทำอะไรเงี้ยแต่พอณตอนเนี้ยวัยเนี้ยเราเราเริ่มคิดได้แล้วว่าเราวางแผนกับชีวิตว่ามันจะเป็นประมาณไหนเราก็เริ่มอ่ะเห็นลู่ทางละแต่ว่าในในในระหว่างทางเราก็ไม่รู้เราไปเราจะไปเจออะไรเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นฤดูใบไม้ที่กำลังจะผลิ
อืม อืม ฤดูกาลตอนที่เราเป็นเด็กน้อยอ่ะ
อืม
ยูคิดว่ายูอยู่ในฤดูกาลไหน
summer วะ
อืม
ทุกอย่างมันก็แบบว่า colorful ปริบานสนุกไม่มีอะไรน่าคิดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีอะไรน่าคิดคือแบบไม่มีอะไรต้องคิดป่ะ
ใช่เออ
เออ
<laughs> ไม่มีอะไรต้องคิด chill YOLO อะไรอย่างเงี้ยเออ
เข้าใจ แล้วเจ๊ว่ามันมันเป็นเสน่ห์ของวัยนั้น
ใช่มันเป็นวัยแหละเบลว่า
เพราะว่าเมื่อกี้ เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่เบลบอกเจ๊ว่าแบบเตยตอนที่หนูอยู่ในแบบ safe zone อะหนูแบบบางทีมีงานเข้ามาหนูก็ไม่รับบ้างรับบ้างไม่ต้องไปรู้สึกผิดสุดท้ายแล้วว่าเจ๊มองว่ามันเป็นมันเป็นเสน่ห์ของในฤดูกาลของ you อะมนุษย์จำเป็นต้องพักมนุษย์จำเป็นต้องเลือกแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเดินไปถึงจุดที่แบบวันนี้เรามีความรับผิดชอบอะเราจะ เลือกมากกว่าอยากจะพักแล้วเราจะรู้ว่าเราทำอะไรได้เราจะทำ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 ความฝัน you คืออะไร
คือความฝันในในที่นี้คือหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะ achieve หรือเปล่านะ
อือหือ
ก็ก็อาจจะได้หรือไม่ได้หนูก็รู้สึกว่าคือช่วงเนี้ยช่วงที่หนูได้พอมีงานแสดงกลับมาเยอะขึ้นอะหนูรู้สึกว่าหนูมี
อือหือ
passion กับมันเยอะขึ้นเยอะเลยแล้วรู้สึกว่าเราอะศึกษาพวกแบบซีรีส์หนังเยอะขึ้นเยอะมากกว่าสมัยก่อนพวกหนังซีรีส์ที่เราดูอะแม่งเล่นกันดีมากๆเลยอะมันสื่อมันทำให้เราร้องไห้ทำให้เราขำทำให้เราแบบโกรธอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
เราเลยรู้สึกว่าเราอยากจะเป็นหนึ่งในในนักแสดงที่ทำทุกเรื่องออกมาให้ดีอะ
อ่า
คือเวลาเวลาเราไปข้างนอกเงี้ยแล้วเราเจอผู้คนเงี้ยเราก็ไม่อยากให้คนจำแค่ว่าชอบหนังมากเลยจบอะไรเงี้ยเราแค่อยากให้เขาเหมือนแบบบอกว่าทำไมทำอย่างเงี้ยตัวละครไปทำอย่างเงี้ยแบบหนูไม่ชอบเลยอะไรเงี้ยอยากอยากให้เขาถกการแสดงของเราที่เราเล่นไปอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่าเฮ้ยมึงกู
อืม
achieve ในการที่มึงรู้สึกกับสิ่งที่กูแสดงออกไปแล้ว
เออ
อะไรอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ยมันดูเป็นความฝันที่ มัน based on อาชีพมากขึ้น
ใช่
เข้าใจปะมันเหมือนเรา
ใช่
into อ่ะเหมือนเหมือน่ที่เจ้คุยกับเบลก่อนที่กล้องจะ
ใช
record อะที่เจ้บอกว่าเจ้ชอบมากเลยอะเวลาคนถามว่า Teayii คือใครวะอะ
อืมอืม
เจ้รู้สึกว่ามันแบบเขาต้องไปหาคำตอบเพราะบางทีเราก็ไม่ได้จำกัดความตัวเองเราคือคนคนหนึ่งที่ที่ชอบศิลปะเท่านั้นเอง
เนอะ อืม อืม
ส่วนของ you คือคนที่วันนี้มี passion กับการแสดงเมื่อกี้พูดถึงเรื่องหนังเจ๊อยากรู้ว่าแบบแล้วเบลชอบหนังที่รู้สึกว่ายังติดอยู่ในใจหรือซีรีส์ไหนที่แบบเออแม่งชอบมากเลยเรื่องเนี้ย
ถ้าเป็นหนังที่เรารู้สึกว่าเราแบบโหชอบมากที่ดู recently นะเป็นซีรีส์ชื่อ Beef คือเบลรู้สึกว่าตอนแรกมันก็ดูเป็นแบบว่าหนังหัวร้อนเนาะแต่ว่ามันจบได้ดีมันมี inner message หรือแบบว่า inner dialogue เยอะมากในทุกๆอันอะไรเงี้ยแล้วเขาทำออกมาได้ดีมากๆถ้าหนังไทยถ้าหนังไทยเบลชอบเรื่องเฉิมคือหลังๆเบลเบลเริ่มกลับมาดูหนังหนังสมัยก่อนเยอะขึ้นเพราะรู้สึกว่าเราชอบสีเราชอบซีนของสมัยก่อนอะไรเงี้ย
อืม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 แล้วมีเป้าหมายไหมว่าแบบในเส้นทางอาชีพนักแสดงเราอะเป้าหมายสูงสุดอะของเราอะจะไปที่ไหนอย่างสมมติเจ้เจ้เจ้เป็นแบบนักทำงาน art exhibition เนอะเป้าหมายแรกเจ้คืออยากให้คำภาษาไทยกลายเป็นงานศิลปะ ที่เข้าถึงความรู้สึกคนได้แบบมาเสพงานอะผผ่านตัวอักษรเจ้กันแล้วเจ๊อยากรู้เส้นทางอยู่ว่าแบบอาชีพนักแสดงจะเดินไปถึงตรงไหน
เอาจริงตอบยากมากเลยอะเพราะว่าไม่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเดินไปถึงตรงไหน
อืม
ตอนนี้ก็พยายามทำโรทำอาชีพที่ได้ให้มันดีที่สุด เป้าหมายมันก็คงคล้ายๆพี่เตยแหละที่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากให้คนมาเห็นผลงานเราเยอะๆชื่นชมผลงานเราเยอะๆแล้วก็อยากให้การแสดงของเบลอะมันมัน
อืม
reflect ตัวตนเบลออกไปด้วยอะไรเงี้ยก็คืออยากให้คนเขาชอบที่เป็นตัวเราแหละ
อืม
เพราะว่าตอนแรกอะหนูเคยหนูเคย
อ่า
struggle หนูไม่รู้หนูเคยเล่าให้พี่เตยฟังหรือเปล่าหนูเคยรู้สึกเหมือนแบบว่าหนูหาตัวเองไม่เจอ
เคยที่ลอนดอนที่เราไปกันรอบนั้น
เออ ใช่ที่หนูจะต้องแบบว่าวางตัวเองเป็นคนแบบไหนวะเป็นแบบว่าสาวหวาน
อืม อื ม
ตลกปกฮาหรือยังไงอะไรเงี้ยสุดท้ายหนูแบบว่าช่างแม่งก็เป็นตัวเอง
อื ม
เป็นอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่าเพราะเพราะหลายๆคนที่อ่ะเพื่อนเราหรือว่าคนที่มาคุยกับเราเขาชอบที่เป็นตัวเรา
ใช่
ทำไมเราจะไม่ชอบสิ่งที่เราเป็นวะนึกออกว่าหนูก็เลยแบบโอเคช่างแม่งกูไม่อยากหาแล้วว่ากูจะเป็นอะไรกูเป็นแบบนี้แหละใครจะชอบก็ชอบเราเราเราเจอตัวเองแล้วว่าเราตัวเราเป็นแบบนี้เรา
จริง เป็นแบบนี้
happy อย่างงี้ถ้าใครไม่ happy ก็ช่างเขาเออ
มันเป็นหน้าที่ของเขาไม่ใช่หน้าที่ของเรา
ใช่แต่ถ้าสมมติเราเผลอพลั้งทำอะไรผิดไปอ่ะก็ขอโทษเพราะบางทีเราทำอะไรไปเราเราก็ไม่รู้ตัวเนาะบางทีการแล้วเวลามันผ่านไปเราอาจจะพูดให้คนนึงฟังแล้วเขาอาจจะไม่ชอบโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำถ้าเราทำอะไรผิดก็อยากให้คนคนนั้นอ่ะเข้ามาพูดกับเรามาบอกเราตรงๆตรง
คือเจ๊จะบอกว่าพอเจ๊ฟังเบลใช่ปะสำหรับเจ๊นะเสน่ห์ของเบลคือเบลเป็นมนุษย์ที่เคารพคำว่าไม่รู้เมื่อ you ไม่รู้ you เลยอยากรู้พอ you อยากรู้มันเลยอยู่ในจุดที่เราพยายามที่จะหาคำตอบเบลเลยไม่ต้องไปจำจำเป็นต้องหาตาม type ของมนุษย์อะว่าแบบเราต้องหวานต้องเปรี้ยว no you you เป็นมนุษย์ที่เคารพในความไม่รู้ของ you มากมันเลยเป็นเหตุผลที่ you ชอบฟังคอมเมนต์เพราะ you อยากจะไปอยู่จุดที่ you รู้ความไม่รู้ของ you อะมันไม่ได้ทำลายใครอะแล้วมันจะหายไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วเดี๋ยววันหนึ่งอะเจ๊มองเบลว่าเบลเป็นนักหาคำตอบเนาะ
<laughs> เราหาคำตอบเหรอ
นักหาคำตอบแล้ววันหนึ่ง you ก็จะไปเจอคำตอบที่แบบแค่นี้แหละแล้วเจ๊ว่าเจอแล้วด้วยซ้ำก็เป็นตัวเองแบบนี้แหละแต่พี่จะอยากรู้ว่าเบลมีฤดูที่เราหวาดกลัวบ้างไหมฤดูไหนที่เราหวาดกลัวแล้วเราไม่อยากเจอ
น่าจะ ฤดูฝน
อืม
รู้สึกว่าฤดูหนาวมันมันคือการที่เรา รู้ว่ามันแค่หนาวแต่ว่าฤดูฝนอะเราไม่รู้ว่าพายุมันมาเมื่อไหร่แปลว่ามันน่ากลัวอันนี้คือมองในเชิงของฤดูในใจแล้วก็ฤดูของจริงด้วยฤดูหนาวมันก็แค่ใส่เสื้อหนาวหรือว่าแค่หนาวกายหนาวใจเดี๋ยวก็ดีขึ้นเองหาอะไรทำแต่ว่าฤดูฝนคือมันแบบ
อือหือ อืม
unpredictable อะ
อ่า
เราไม่รู้ว่าแบบว่าแม่งจะมาดีหรือไม่ดีวะ คือฝนบางทีมันก็ดีตรงที่ว่ามันก็ให้ความชุ่มชื้นกับตัวเราแต่บางทีถ้ามันแบบว่าโดนมากไปอ่ะหรือว่าอยู่ดีฟ้าร้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็ก็กลัวรู้สึกกลัวตรงนั้น
อืม พายุลูกไหน ที่เคยซัดมาแล้วหนักที่สุดในชีวิต
ก็คิดว่าน่าจะเป็นตอนที่เราเลิกกับแฟนมั้งคะเมื่อประมาณสามปีที่แล้ว
อืม
ที่ที่หนูหนีหนีใจหนีกายหนีใจไปลอนดอนกับคุณเตยยี่นะคะเพราะว่าเราเนี่ย
เออ
ตลกมาก
เหมือนสาวเมาส์อะสาวเมาส์หน้าปากซอยแต่แบบว่าเป็นซอยลอนดอนอะ
ซอยลอนดอน
แล้วเราก็แบบเอิดกันแบบเรามันอกหักไกลๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเผื่อคนนี้ไม่รู้ก็คือมันมีช่วงที่เหมือนแบบว่าเบลเบลแบบว่าเลิกกับแฟนใช่ไหมเหงาๆเราก็เลยพี่พาเขาจะไปลอนดอนไปหาพี่เตยกับพี่พัดอยู่แล้ว
อืม อืม
หนูก็แบบอิโนอิเนะไปด้วยดิ
เออ
อย่างเงี้ยพี่พาก็ไม่รู้ไม่เคยไปเที่ยวด้วยกันไปสิ
อืม เออ
อ
อเป็นไงเป็นไงล่ะ
ก็เป็นเจอทั้งหมดก็รู้สึกว่า แต่ว่ารู้สึกดีนะ รู้สึกว่าเราได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีเช่นพี่พี่พันธ์พี่เตยอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออมันจะมีตอนที่แบบเบลกับพาวไปนั่งที่ไฮพาร์คไฮพาร์คป่ะ
ใช
แล้วเธอก็ร้องไห้กัน
่ ร้องไห้
ตอนนั้นทำไมร้องไห้
คือต้องบอกก่อนพี่พาวเป็นคนที่sensitive มาก แล้วเหตุการณ์ก่อนไฮพาร์กอะคือเราอะทะเลาะกันมาก่อนอยู่แล้วเพราะว่าหนูหนูดื้ออะเออ
อืม เออ
แล้วเขาก็คงเป็น
เออ
feel เป็นห่วง แล้วก็เหมือนแบบทำไมมึงไม่ทำการบ้านมากูอุตส่าห์หาทุกอย่างให้มึงอะไรเงี้ย อันนั้นก็เราก็ยอมรับผิดแต่หลังจากนั้นก็ดีกันอะไรเงี้ย
เออ อืม
ตอนทะเลาะคือเขาก็ร้องไห้ แล้วพอไปไฮพาร์กอันนั้นมันน่าจะหลังจากนั้นประมาณแบบสองสามวันอะไรอย่างเงี้ย หนูไม่รู้ใครร้องไห้ก่อนเว้ย เหมือนน่าจะเป็นพี่พาวมั้งพี่พาวอยู่ดีก็พูดขึ้นมาว่า เฮ้ย เรามาถึงตรงนี้ได้ยังไงวะ เพราะว่าหนูรู้สึกว่าสำหรับหนูอ่ะ การที่เราไป explore เมืองนอกอ่ะ คือ scenery เมืองนอกอ่ะสำหรับหนูหนูรู้สึกว่ามัน unreal มากอ่ะ แล้วพอเราไปอยู่ตรงตรง environment ที่มันแบบมันกว้างมันใหญ่มาก แล้วหนูเป็นคนที่หนู travel น้อยมาก หนูรู้สึกว่าแค่เราได้อยู่ตรงไฮพาร์คที่เราไม่เคยเห็นเลยอะแม่งใหญ่มากเลยมันกว้างมาก มันรู้สึกเหมือนแบบ นี่มันสิ่งที่เราเคยเห็นในทีวี มันรู้สึก unreal มากอะแต่เราอะมาอยู่ตรงเนี้ย
อืม อาจจะย้อนไปหน่อยถึงตอนที่ฤดูกาลของหัวใจที่เป็นพายุอ่ะมันคือช่วงไหนอยากรู้ moment ที่เบลบอกว่าเบลเลิกกับแฟนตอนนั้นพายุอ่ะที่มันถาโถมอ่ะมันคือพายุอะไรบ้าง
มันน่าจะเป็นภาวะของการแบบพายุแบบของความเสียใจผิดหวัง แต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่าเราไปขอเขาเลิกนะ เราปากไวไปขอเขาเลิก แล้วเรารู้ตัวทีเราอยากจะไปขอคืนดี แล้วเราก็คิดว่าเหมือนแบบ
อืม
คือเขาก็เป็นคนที่ใจอ่อน แล้วเราก็คิดว่าเออ เดี๋ยวเขาคงกลับมา เราเราเรามีความคาดหวังแบบนี้ แต่สุดท้ายแล้วอะเขาไม่กลับมา แล้วมันก็เลยเหมือนแบบ คือโลกทั้งใบของของเราตอนนั้นคือเขาอะ
เข้าใจ
มันคือคำนี้เลยนะ เราไม่มีใคร เราติดเขามากอะไรอย่างเงี้ย เรา
อืม
ชีวิตเราไปผูกกับเขา มันก็เลยเสียใจมากถาโถม แล้วมันคือช่วงโควิดด้วย คือมันเป็นเหตุการณ์หลักๆในชีวิตที่รู้สึกว่ามันค่อนข้างใหญ่สำหรับเบลนะ
คือเจ๊อะเข้าใจเคยมีคนหนึ่งที่เจ๊ติดเหมือนกันแล้ววันที่เขาไปอะมันคืออย่างเงี้ยอันนี้คือใจเราใช่ปะสมมติว่าบางคนอะอยู่กับแฟนอะแบ่งใจกันแบบเนี้ยวันหนึ่งที่เขาไปอะ
อืม
เราจะเหลือใจครึ่งเดียวแต่วันที่เอาใจเป็นของเราอะแล้วให้เขาอะเป็นใจที่หนาแน่นขึ้นอะวันที่เขาไปมันยังเหลือใจเราอยู่พอยูพูดอะก็เลยเข้าใจ
อืม อืม
moment ที่เราแบ่งครึ่งชีวิต
อืมอืมอืม
กับใครสักคนหนึ่งแต่อยากรู้ว่า
ค่ะ
moment ไหนที่เข้าใจแล้วว่า อ๋อ เราดึงใจกลับมาเป็นของตัวเองได้อะการ healing ความเสียใจ
ก็ process healing หัวใจ โชคโชคดีที่มันยังมีเพื่อน คอยเหมือนแบบว่าให้คำปรึกษา คุยกับเราอะไรอย่างเงี้ยไอ้ช่วงที่หนูแย่ๆอะมันก็จะมีเพื่อนคนหนึ่งโทรหาหนูทุกเช้าฮัลโหลวันนี้เป็นยังไงบ้างมันยังไงชีวิตเป็นยังไงแล้วก็จะพูดตลกปกฮาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดีขึ้นแล้วก็โชคดีว่ามีกะเพราหมา
อืม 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 เออกะเพรากะเพรา
วันนั้นช่วงนั้นเรารับเขามาพอดี มันก็เลยเหมือนแบบแบ่งเบาจิตใจเราได้ดีมากๆอ๋อแล้วก็มีหนังเข้ามาช่วย มีเพลง
อืม
มีซีรีส์เข้ามาช่วยสำหรับหนูหนูรู้สึกว่าณตอนนั้นนะเพลงคือช่วยชีวิตมาก เราไม่ได้มีอะไรทำอะเราฟังเพลงแล้วเราเราดูเนื้อ
อืม
เฮ้ยมันเนื้อบางอันแม่งแบบว่าช่วยชีวิตคนเหมือนกันนะ
เออเออเออ
มันทำให้รู้สึกดีขึ้นจริงๆอะไรเงี้ย
อืม
มันก็ดีขึ้นในแต่ละวันแต่ละวันอะไรเงี้ย
เข้าใจเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะคือเจ้อะพยายามที่จะบอกทุกคนเลยอะว่ามันไม่มีใครลืมใครได้แต่มันมีแค่ว่าเราไม่เจ็บแล้วมากกว่า
อืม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 
ไม่ต้องไปต่อสู้กับธรรมชาติอะแล้ววันนี้เบลแผลนั้นไม่เจ็บแล้วใช่ปะ
ไม่รู้สึกอะไรแล้ว แล้วรู้สึกว่าดีแล้วที่เราออกมาจากตรงนั้น ดีแล้วที่เราไม่ดันทุรัง
อืม
จะเอาเขากลับมาให้ได้อีกอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคือมันก็คงแบบว่าถูกวางไว้แล้วว่าเขาจะต้องไป เราจะต้องเราจะต้องไม่อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย จริงๆก็เป็นเพื่อนกันมันก็ไม่ได้แย่อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าเออชอบคำนี้พี่เจยบอกว่าแบบบางทีอะมนุษย์อะชอบไปคาดหวังว่าเลิกกันแล้วจะต้องหายไปเลยตลอดกาลแฟนเก่าเจ้พี่ชายเขาเข้าโรงพยาบาลสิบปีไม่เคยติดต่อกันเลยเจ้เพิ่งโทรไปหาเขาเองอะว่าแบบเป็นยังไงบ้างเพราะว่าสุดท้ายอะมนุษย์ก็เกิดมาแค่เนี้ยรักกันเจ็บปวดบอกลาแล้ววันหนึ่งเมื่อพร้อมเราสามารถเป็นเพื่อนร่วมโลกได้เจ้ว่ามันแม่งน่ารัก
อืมใช่ใช
เออมันแค่นั้นน่ะสุดท้ายแล้วกันเจ๊อยากรู้ว่าฤดูกาลไหน
่
ฤดูกาลของหัวใจเบลอะที่เบล วางฝันไว้ว่าอยากจะไปท่องเที่ยวในฤดูกาลนั้น
อาจจะเป็นแบบ spring autumn อะไรอย่างงี้ไหมคะชิลอากาศชิลๆเออชื้นๆหน่อยแต่ว่าก็ไปเรียบๆไปค่อยๆของมันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อ่ะ enjoy เจ๊ว่า enjoy อันนี้เรามีหน้าที่เดียวเกิดมาเป็นมนุษย์คือ
enjoy
enjoy กับทุกคลื่นความรู้สึกที่มันซัดมาแค่นั้นเลยแล้ววันนี้โอเคสุดท้ายเลยละกันสุดท้ายเจ๊ขอแบบให้เบลพูดถึงความภูมิใจดีกว่าเจ๊อยากให้แบบมนุษย์อะได้พูดความภูมิใจ
อืม
แบบไม่ต้องมีใครไม่ไม่ต้องไปคิดว่าคนนี้จะรู้สึกยังไงกับความภูมิใจเราวันนี้เรามีหน้าที่ภูมิใจในตัวเองอะเจ๊อยากรู้ว่าเบล เขมิศราถูกต้อง ภูมิใจ
เก่งมาก
ขอบคุณมากภูมิใจในตัวเองเรื่องอะไร
เรื่องที่ เรารู้แล้วว่าเราไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองไปเป็นใครเราเป็นเบลเขมิศราแบบนี้ในเวอร์ชั่นที่แบบดีที่สุดปัจจุบันแล้วก็น่าจะภูมิใจที่ว่าเรารู้สักทีว่าเราชอบอะไรเราสนใจอะไร
เจ๊ก็ภูมิใจนะที่เบลมาถึงตรงเนี้ย
โอ้
Thank you มากเจ๊ก็ภูมิใจนะจริงๆเจ๊ภูมิใจมากเลยเติบโตมากเรา
ยขอบคุณมา ก ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เราเราเจ๊เห็นจากการแบบทำงานลงรูปลงรีวมีเสน่ห์มาก
โอ้ยพอแล้วจะร้องไห้
มีเสน่ห์มาก
พอแล้วจะร้องไห้
จริ อยู่ไปอยู่ไป อยู่ไปจริงๆ ไปต่อ
ไปไหนอะไปลอนดอนเหรอ
ไปลอนดอนนะปะ <laughs> ไม่เจ๊เห็นมันมี passion คือเบลจากวันแรกที่เบลถามว่าต้องลงรูปอะไรอะแต่วันนี้เบลลงแล้วมันแบบ เจ๊ไม่ได้มองว่าไลค์เยอะด้วยนะ เจ๊มองแค่ว่า อุ้ยรูปที่ลงแม่งมี passion แล้วอะเห็น แล้วไปต่อ enjoy the world จริงๆปะ thank you นะขอบคุณมา
Thank you ขอบคุณมาก ขอบคุณมากนะคะ
กตัวน้อยตัวน้อยเก่งมาก
<laughs> โอ้ยตัวนายร้องไห้เลยอ่ะ
โอ้ย เก่งที่สุดเก่งที่สุดเก่งมากเบลเก่งมาก จริง ขอบคุณมากขอบคุณมาก
โอ้ยขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากจริง